วันนี้ครูม่อนก็จะมีคำถามที่ครูม่อนเคยถามตัวเองเอาไว้ในใจอยู่เสมอ ขณะที่ ปลูกผลไม้นะครับ และก็พืชเศรษฐกิจอื่นๆ นับตั้งแต่ยางพาราอะโวคาโด และก็มาถึงทุเรียน คำถามที่น่าสนใจ ซึ่งจำมาตั้งแต่เด็ก เพราะว่าเพื่อนเขาคุยกัน ว่า พ่อเขาปลูกยางพาราจะต้องใช้เวลารอนานถึง 7 ปี เพื่อนอีกคนหนึ่งเขาก็ตั้งคำถามว่า 7 ปีนั้นเราจะกินอะไร นะครับ หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครูม่อนก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว วันนี้ก็มีสวนของตนเอง หลังจากที่ปลูกยางพาราไปแล้ว ปลูกอะโวคาโดไปแล้ว แล้วก็วันนี้ก็มาปลูกทุเรียนนะครับ ได้ประมาณสัก 5-6 เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่วงออกแล้งก็คือช่วงหมดฝนจะเข้าหนาวนะครับ เราก็จัดการแผ้วถางพื้นที่ แล้วคำถามที่ยังอยู่ในใจของครูม่อนก็คือคำถามที่อยู่ในใจของครูม่อนก็คือ ขณะที่เรารอผลผลิต 4 ปีนั้นเราจะกินอะไร ถ้าหากว่าเราทิ้ง พื้นที่ว่างให้รกร้างว่างเปล่าลักษณะเช่นนี้หญ้ามันก็ขึ้น แน่นอนที่สุดเราก็ต้องเสียรายจ่าย เพื่อตัดหญ้าในช่วงแล้งนะครับ ในขณะที่สวนของเรานั้นยังไม่ให้ผลผลิตเลย เราจะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ได้อย่างไรนะครับ ก็มีพืชตัวเลือกหลายๆตัวหลายๆอย่างนะครับ นับตั้งแต่มะละกอนะครับมะละกอฮอลแลนด์มะละกอกินผลดิบผลสุกนะครับ จนถึงข้าวไร่ กระชายเผือกอะไรพวกนี้แล้วแต่สภาพที่เหมาะสมในพื้นที่ของเรา และก็ตลาดที่จะรองรับนะครับ ในส่วนของ ครูม่อนนั้นก็ปลูก ต้นข้าวโพดนะครับ เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็เป็นแปลงข้างล่าง ทีนี้แปลงข้างบนก็ เป็นช่วงแล้งนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะปลูกข้าวโพดได้นะครับ ก็ตัดสินใจจะปลูกอยู่2อย่างนะครับ ก็คือมะละกอฮอลแลนด์ กับ ปลูกมะละกอฮอลแลนด์นะครับ ทีนี้พอมันผ่านช่วงฝนไปแล้วก็เป็นอันว่าฟาวไป ก็คือเป็นว่าแห้วไปเลย ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนไปปลูกสับปะรด สับปะรดที่จะปลูกนี้ก็คือ สับปะรดที่เข้าสู่โรงงาน เราเรียกว่าสับปะรดปัตตาเวีย นะครับที่สับปะรดชอบนั่นก็คือพื้นที่ในที่ดอน ไม่ชอบในที่ลุ่ม นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเป็นที่ลุ่มน้ำขังแล้วสับปะรดจะตาย และเวลาช่วงที่ปลูกเขาก็จะปลูกช่วงฤดูแล้ง ไม่ปลูกช่วงฝน นะครับ ก็คือเป็นพืชทนแล้ง เจอน้ำละสำออย รากเน่าโคนเน่าตาย นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องปลูกในช่วงแล้ง ปกติแล้วก็จะปลูกในเดือนกุมภามีนาเมษานะครับ แล้วก็รอฝนลักษณะนี้ต้นมันก็ไม่ตาย มันก็จะได้น้ำค้างหมอกเหมยอะไรพวกนี้ ถ้าเรามีระบบน้ำช่วยลดอะไรก็ดีเหมือนกันนะครับ อายุของการเก็บเกี่ยวก็ประมาณ 12-14 เดือนนะครับเราสามารถ ทำให้ออกผลได้พร้อมกันนะครับโดยการเร่งสารพวกอีดิฟอนพวกนี้นะครับก็จะทำให้ ได้ผลผลิตออกมาครั้งเดียวพร้อมกันไปหมดเลยนะครับ ระยะเวลาการปลูกนั้นก็อาจจะเป็นปลูกข้ามปีนะครับก็จะออกผลในช่วงปีถัดไปก็ปีครึ่งนะครับประมาณนี้ ลักษณะที่เราจะไปปลูกนั้นส่วนที่เราจะนำไปปลูกไปทำพันธุ์นั้น ก็คือหน่อนะครับกับตะเกียงตะเกียงก็คืออยู่เป็นส่วนที่อยู่บนหัวสุดนะครับของสับปะรดนะครับอันนั้นก็ได้ผลดีเหมือนกันแต่ส่วนมากแล้วชาวบ้านก็จะนิยม ที่จะใช้หน่อนะครับในการปลูก หน่อก็คือ ต้นอ่อนที่อยู่ด้านข้างของสับปะรดเวลาที่สับปะรดมันมีผล นะครับออกดอกออกผลแล้วมันจะแทงหน่อออกมาหน่อนั้นก็จะมี2อย่างก็คือหน่อดินกับหน่ออากาศที่เราแยก หน่อเล็กออกเรียบร้อยแล้วนะครับหน่อที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ เราก็คัดไปปลูก นะครับ สมมติว่ามีคนทำงานอยู่3คนนะครับ คนแรกก็ทำหน้าที่ เอาหน่อไปวางโดยกะขนาด โดยกะ ความถี่ความห่างนะครับก็คือระหว่างต้นนะครับ ระหว่างต้นก็คือ หน่อแรกกับหน่อที่2เนี่ยนะครับหน่อแรกกับหน่อที่2เนี่ย ห่างกันประมาณ50เซนนะครับระยะของความถี่นั้นมันมีผลต่อขนาดของลูกที่มันจะเกิดขึ้น ถ้าเราปลูกห่าง พื้นที่ที่มันจะกระจายรากมันก็มีมากการหาอาหารของมันก็หาอาหารได้ดีนะครับลูกก็จะโตหัวก็จะโตแต่ถ้าเราปลูกทีนะครับก็จะทำให้ ผลที่ได้หรือหัวที่ได้นั้นเป็นมีขนาดเล็ก นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความถี่เช่นเดียวกันนะครับเราจะปลูก2แถวก็ได้3แถวก็ได้นะครับแล้วแต่การออกแบบนะครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมี จอบเล็กๆในลักษณะนี้นะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับเราก็จะ เอาหน่อนะครับ วางตำแหน่งที่กะเอาไว้นะครับแล้วก็ขุดดินแล้วก็เอาหน่อจิ้มลงไปแล้วก็กลบดิน นะครับก็นี้เป็นอันเสร็จนะครับดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็ขุดดินโดยใช้จอบเล็กๆขนาดนี้นะครับขุดเข้าไป แล้วก็วางหน่อลงไป แล้วก็เอาขุดดินรอบข้างกลบนะแล้วก็อัดให้แน่นนิดหน่อยนะครับมันก็จะได้ลักษณะแถวดังนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูความสัมพันธ์ระหว่างต้นทุเรียนกับสับปะรด ผมเคยปลูก พืชแซมอยู่2ชนิด ก็คือต้นกล้วยกับต้นมะละกอ นะครับ ปรากฏว่า2ตัวนี้นะครับมันก็มีข้อดีและข้อเสียครับแตกต่างกัน ที่เห็นข้อเสียก็คือสำหรับต้นกล้วยแล้ว รากของมันไปไกล ถึงแม้ว่ามันจะให้ความร่มเย็นความชุ่มชื้น นะครับให้แก่ทุเรียนเป็นอย่างดีโดยเฉพาะกล้วยน้ำว้าแล้วนะครับ ต้นมันสูงนะครับบังแสงบังแดดแล้วก็รากไปไกลเวลาที่เราใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรลงไปในหลุมเนี่ยรากมันมาไกลมากนะครับผมก็เลยไม่เลือก2ตัวนี้นะครับ รากสับปะรดนั้นเป็นรากที่หากินตื้นๆใกล้ๆนะครับรากไม่ใหญ่เป็นรากเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่รบกวนการเจริญเติบโตของ ต้นทุเรียนที่เราปลูกนะครับ ทีนี้ข้อคิดในการที่เราจะปลูกนะครับก็คือเราจะต้องเว้นช่องว่างเอาไว้นะครับให้ต้นทุเรียนที่ท่านมองเห็นลักษณะนี้เราก็จะปลูกห่างประมาณ เมตรครึ่งนะครับห่างระหว่าง ทุเรียนกับ สับปะรดนะครับจะมีช่องว่างด้านละเมตรครึ่งนะครับหรือเมตร20ประมาณนี้ เพื่อให้ลมพัดผ่าน วันนี้เรายังเห็นต้นสับปะรดมีขนาดนี้นะครับแต่อีกระยะหนึ่งเมื่อมันโตเต็มที่ใบมันกางออก มันก็จะยาวประมาณ75เซนถึง1เมตร นะครับ ช่องว่างตรงนี้ก็จะลดหายไป นะครับการที่เราทิ้งช่องว่างเหล่านี้นะครับ ไม่ได้ทิ้งเฉพาะช่วงหน้านี้อย่างเดียวแต่เราจะทิ้งให้เป็นแนวไปตามลักษณะนี้ เพื่อที่จะให้ลมพัดผ่าน นะครับ เป็นช่องทางของแสงของลมนะครับถึงแม้ว่าต้นสับปะรดนั้น มันจะเป็นต้นเตี้ยสูงสุดก็ไม่เกิน1เมตรนะครับ เพื่อการที่เราจะระบายน้ำระบายอากาศช่วงฤดูฝนนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับ ในระหว่างต้นเห็นไหมครับ ทีนี้ในระหว่างแถวนะครับ ผมปลูก8คูณ8นะครับ8คูณ8นะครับ มันก็จะได้ อยู่2แถวประมาณนี้นะครับนอกนั้นก็จะเป็นช่องว่าง นะครับ ระหว่างต้น เราก็จะปลูกไล่มาลักษณะอย่างนี้นะครับก็ทำให้ได้3แถวเช่นเดียวกัน นะครับเราทำไมเราต้องทิ้งช่วงห่างระหว่างต้นทุเรียนกับต้นสับปะรด ออกไปประมาณด้านละ2เมตรหรือเมตรครึ่ง เหตุผลก็คือหลังจากปีที่1ไปแล้วนะครับ ย่างเข้าปีที่2ต้นทุเรียนของเราจะโตเร็วมาก พอโตรากจะหากินไปไกล เวลาเราไปทำงานเราจะต้องมีการขยายโคกขยายเนินนะครับการใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับลงไปขยายเนินออกไปกิ่งต้นทุเรียนเหล่านี้มันก็จะยืดจะยาวนะครับทางด้านความสูงและความกว้าง ก็จะเพิ่มจำนวนใบขึ้นอีกนะครับเป็นเท่าตัวและก็กิ่งและก็เงาพวกนี้อาจจะไปบดบังแสงนะครับอาจทำให้ มีผลกระทบต่อต้นสับปะรดของเราได้นั่นเองนะครับ ทั้งนี้ก็อยู่ที่การที่เราจะเข้าไปปฏิบัติงานว่าสะดวกไหมนะครับตอนนี้ดูมันเล็กๆยังไม่เห็นผลกระทบแต่ถ้ามันโตแล้ว เวลาที่เราเข้าไปทำงานนะครับอย่าลืมว่าปลายใบของสับปะรดนั้นมันแหลมนะครับและมันมีหนามนะครับมันจะเกี่ยวเราได้ทำให้การปฏิบัติงานของเราไม่สะดวกนะครับเพราะฉะนั้นทิ้งที่ว่างเอาไว้นะครับ ในช่วงฤดูร้อนมันก็จะช่วยลดอุณหภูมิของผิวดินนะครับอุณหภูมิของอากาศนะครับจากร้อนมากก็ลดลง 1-2 องศานะครับเพราะว่ามันคลุมหน้าดินเอาไว้ส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งนะครับมันก็แชร์ความชื้นซึ่งกันและกันนะครับ ก็ทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้นได้รับผลกระทบ จากความชื้นสัมผัสที่ต่ำอยู่แล้วเนี่ยนะครับให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยสิ่งแวดล้อม เหล่านี้มันก็มีผลกระทบนะครับมีผล โดยตรงต่อการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนของเราเพราะฉะนั้นการปลูกพืชหรือการเลือกพืชที่จะมาปลูกในสวนทุเรียนก็ต้องคิดคำนึงนะครับ นอกจากจะคำนึงถึงรายได้แล้วก็คำนึงถึงความสัมพันธ์ของพืชที่เราปลูกนะครับกับต้นทุเรียนของเราที่เป็นพืชหลัก นะครับ เราปลูกต้นทุเรียนนี้เป็นพืช ทุเรียนเป็นพืชอายุยาวนะครับ ส่วนสับปะรดนั้นเป็นพืชอายุสั้น เราปลูกแล้วนะครับอายุการเก็บเกี่ยวก็จะมีอายุเก็บเกี่ยว2ปีแล้วเราก็ต้องรื้อแปลงแล้วก็ปลูกใหม่ นะครับ หลังจากนั้นเราก็คุยกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะทำอย่างไรเพราะฉะนั้นใน2ปีนี้นะครับ หรือระหว่างรอคอยนี้เราก็จะมีรายได้เข้ามาแต่ช่วงที่เราจะรอคอยนี้นะครับมันก็มีอายุประมาณปีครึ่งนะครับก็จะให้ผลผลิตแล้วนะครับช่วงนี้เราก็ต้องใช้เงินสำรองไปก่อนนะครับในการใช้จ่าย เวลาทำงานนะครับเราก็สามารถแบ่งงานกันก็คือ กลุ่มหนึ่งก็จะมีอยู่3คน คนที่1ก็ทำหน้าที่ ขนกล้าพันธุ์คนอีก2คนที่เหลือก็จะทำหน้าที่ปลูกนะครับแล้วก็ฝังกลบก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับก็ค่อยๆทำไปนะครับ พื้นที่ ที่เราปลูกนี้มันเป็นที่ลาดชันนะครับไปที่เนินเขาการปลูกสับปะรดก็จะลดการกัดเซาะหน้าดิน นะครับ ก็จะทำให้ความสูญเสียหน้าดินนี้ลดลงไป นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าในพื้นที่ของท่านนั้นเหมาะสำหรับปลูกพืชชนิดใด และสิ่งสำคัญที่สุดอีกประการหนึ่งก็คือ บริเวณที่ท่านปลูกนั้นมีตลาดรองรับสับปะรดหรือไม่ นะครับ ก็ดูว่าในพื้นที่ของท่านนั้นเหมาะสมสำหรับการปลูกอะไรนะครับ สำหรับผมแล้วระหว่าง ที่เรารอทุเรียนออกผลผลิตนั้นเราจะมีรายได้มาจากไหนนะครับผมก็เจอคำตอบแล้ว ส่วนท่านนั้นนะครับถ้าจะปล่อย ให้ดินรกร้างว่างเปล่านะครับปล่อยทิ้งไว้เฉยๆหรือจะทำให้เกิดสร้างรายได้ก็ท่านก็คิดดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ